นะครับต่อไปในเรื่องของการดูแลอาหารการกิน นะอาหารการกินซุบฮานัลลอฮ์ ผู้หญิงเนี่ย นะภรรยาต้องดูแลเรื่องอาหารการกิน นะครับให้กับสามี นะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับบางทีโลกการทำงานโลกของความยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ยภรรยาทำงานนอกบ้านอาจจะไม่มีเวลาในเรื่องของการดูแลข้าวปลาอาหารให้กับสามี นะครับอย่างน้อยก็ต้องทำความตกลงให้ดีและก็ให้สามีได้เข้าใจภรรยาก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันในเรื่องที่ นะอามานะห์ที่ผู้หญิงต้องทำ สิ่งที่ผู้หญิงต้องปฏิบัตินะครับให้กับสามีของตัวเอง นะในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยนะครับอย่าปล่อยปละละเลยเด็ดขาดทำเองได้ทำ เราเป็นกุ๊กเป็นแม่บ้านเป็นเชฟได้ทำให้สามีเราได้ทาน เรา ไม่เป็นทำไม่เป็นฝึก นะฝึก นะฝึกเดี๋ยวนี้ก็ฝึกนะครับง่ายอร่อยไม่อร่อยนะครับทำไปก่อนจะบ่งบอกถึงความ บริสุทธิ์ใจของตัวเองในการที่จะดูแลสามีนะโดยที่ลงมือทำอาหารเองเพื่อที่จะให้สามีได้ทานนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่อามามะฮฺได้สั่งลูกสาวไว้แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับนะ โดยเฉพาะเรื่องของความวุ่นวายและก็ความนะครับไม่มีเวลาเนี่ย ทำให้ ภรรยาเนี่ย ไม่ค่อยได้ดูแลสามีในเรื่องอาหาร นะ ความสุขตรงนี้ความสุขเล็กๆน้อยๆตรงนี้การดูแลเทคแคร์ตรงนี้หายไป ซื้อกับข้าวนอกบ้านได้ไหมได้แต่ก็ไม่เท่ากับ อาหารที่ภรรยาได้ทำ ด้วยความจริงใจเพื่อให้สามีได้ทาน นะ ซื้อกับข้าวได้ไหมเยอะแยะร้านอาหารเต็มไปทั้งหมดปัจจุบัน นะครับเราจะเลือกเมนูไหนก็ได้หมดซื้อแล้วก็กลับมาทาน แต่มันเท่ากันหรือเปล่าครับพี่น้อง กับที่ภรรยาทำเองและก็ให้สามีทาน หนึ่งนอกจากได้นะครับความปลอดภัยในเรื่องของอาหาร ที่ปลอดในเรื่องของผงชูรสสิ่งที่เจือปนต่างๆนานาถ้าเรารักสามีเราอย่าใส่สิ่งเหล่านั้นให้กับสามีเราทานแต่ที่ร้านล่ะ นะครับที่ร้านไม่เกี่ยวเขาขาย เขาทำเพื่อขายนะครับทำเพื่อขายใส่อะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะ แต่เราเนี่ยทำด้วยความรัก ให้กับสามีได้ทานความอร่อยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นรอง นะอันดับ2อันดับ3แต่ความจริงใจในการที่ นะครับทำอาหารด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อสามีเนี่ยนะครับนอกจากจะได้นะครับความสุขทางกายแล้วผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ระหว่างเราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุด